さあ、とくとご覧あれ。傭兵となった少女の物語を。Arknights 新イベント、闇夜に生きる。今宵闇夜の舞台が幕を開ける。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปไกด์อีกแล้วนะครับ เป็นวิธีที่สองของด่าน Challenge Mode ของด่าน DM-EX หก นะครับ ก็สัญญาไว้ว่าจะทำมาให้อีกวิธีหนึ่งนะครับ พี่ก็เชื่อนะครับว่าด่านนี้คงผ่านกันไปหลายคนแล้วล่ะ แต่ก็คงมีบางคนที่ยังติดอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะขาดทั้งสองตัวเลย ยังไงซะยืมเพื่อนก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ใช้ตัวพิเศษเหมือนกันน่ะ ไม่รู้ว่าจะหายากกว่าเดิมหรือเปล่านะ โดยหลักๆนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพวก defense เยอะนะครับ แต่ไม่กันเวทนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นพวกซาคัสนะครับ กันเวทเยอะแต่ไม่กันกายภาพนะครับ พยายามจำไว้นะครับ ของเมื่อวานเนี่ยในฝั่งซ้ายใช้เคียวเบะนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยใช้ damage หลักเป็น Blaze นะครับ ในฝั่งซ้ายวันนี้พี่ใช้ครอบครัวไลท์แลบนะครับ ก็จะมีอีฟีดนะครับ ซาเลีย แล้วก็เอาไซเลนมาช่วยด้วยนะครับ คือไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ แต่ตัวหลักๆก็คือ Ifrit นะครับ ในฝั่งนี้เนี่ยเท่าที่พี่เห็นมานะครับ เคียวเบะใช้แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเคียวเบะน่าจะง่ายสุดนะครับ แล้วก็น้องแกะ skill สองได้นะครับ เรื่องระดับความแรงของตัวเวทน้องเนี่ย ถ้าเบานะครับ พวก defender ก็ต้องทำงานหนัก heal ก็ต้องทำงานหนักนะครับ แต่ถ้าแรงเนี่ย defense น้องก็สามารถลดได้นะครับ หรือถ้า damage ไม่ถึงนะครับ เราก็เพิ่มตัวไปก็ได้นะครับ เอาเวทหมู่ไปเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เอาเวทเดี่ยวไปเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูในฝั่งขวากันบ้างนะครับ เมื่อวานใช้ Blaze นะครับ วันนี้เนี่ยขอลดเกรดลงนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้ Spectre นะครับ แต่ Spectre เนี่ยใช้ยากนะครับ ก็คือมันจะต้องมี damage หนักไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ คือถ้าลดเกรดตรงนี้นะ sniper ก็ต้องแรงนะครับ วันนี้เรามีตัวทุ่นแรงนะครับ ก็คือลุงเฮล ลุงเฮลจะไปหลอยศัตรูให้นะครับ จะเรียกว่าหลอยไม่ได้หรอกไปฆ่าเลยนะครับ แล้วก็แต่ลุงเฮลเนี่ยไม่ใช่พวกสายรีเร็วนะครับ ก็คือลงครั้งหนึ่งก็นานเลย กว่าจะลงได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ลุงเฮลนะครับของพี่ในเลเวลห้าสิบนะครับ ส่วน skill เอา skill หนึ่งไปเลเวลเจ็ดนะครับ ซึ่งค่อนข้างพอดีนะครับ ก่อนหน้านี้เลเวลสี่สิบก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าหวาดเสียว พี่ว่าลุงเฮล skill หนึ่งนี่หายืมไม่ได้แน่ๆ อันนี้น่าจะเป็นกรณีของคนที่มีนะครับ ถ้ามีเอาไปลองใช้ดูนะ ก็มันใช้ได้นะครับ เหมือนว่ามีลุงเฮลแต่ไม่มี Blaze เนี่ย ก็ลองใช้ลุงเฮล อี สอง นะครับ เลเวลห้าสิบ ใช้ skill หนึ่งเลเวลเจ็ดนะครับ หรือถ้ามีเพื่อนนะครับ เป็นแบบเพื่อนคนสนิทอ่ะ น้องก็ บอกเขานะว่าเฮ้ยเอาลุงเฮลมาตั้งให้หน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยน skill เป็น skill หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวละครที่แทนลุงเฮลได้นะครับมีคนบอกว่าใช้ได้นะครับก็คือสกาดี้สกาดี้เอา skill ที่สองไปนะครับ skill ที่สองเนี่ยเวลาลงสนามนะครับมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับยี่สิบห้าวินาทีถึงสามสิบวินาทีเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีของสกาดี้เนี่ยมากมายนะครับแล้วก็ตบพัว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  ตายไปศัตรูตายไปก็ลื้อออกอะไรประมาณนี้นะครับ โดยหลักการนะครับก็คือมันต้องเป็นตัวละครบล็อกหนึ่งนะครับเมื่อลงไปปุ๊บตีตัวเขายาวเนี่ยแล้วก็สู้กันตัวตัวนะครับแล้วตัวอื่นจะเดินผ่านไปนะครับใช้ตัวบล็อกสองไม่ได้นะครับบล็อกสองนี่โดนกระทืบตายแน่นอนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครอื่นก็คล้ายๆเมื่อวานนะครับใช้สปอตเนี่ยเอาไปบล็อกตัวธงนะครับแล้วก็เอาน้องเมอร์ทัลกับเคอเรียวันนี้เพิ่มเคอเรียมาตัวหนึ่งเพราะว่าวันนี้พี่ใช้ค่า ดี พี เยอะมากเลย ฝั่งซาเลียฝั่งอีฟีเนี่ยใช้ ดี พี เยอะนะครับก็เลยใช้ vanguard สองตัวนะครับ แล้วก็ฮิวใช้ตัวเดียวก็พอนะ น้องเมอร์เนี่ยคือเอาไปสำรองนะครับจริงๆพี่ว่าใช้ไซเลนตัวเดียวพอเลยนะครับด่านนี้ ส่วนอีธานใช้เหมือนเดิมนะครับก็เป็น damage เสริมแล้วก็ล้างพวกตัววิ่งทะลุได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่ม Executor เข้าไปนะครับ Executor เนี่ยก็คือจะโจมตีไม่ถึงตัวธงนะครับและจะได้ buff จากปล่องลมด้วยนะเหมือนเป็นสนามของ Executor เลยนะที่พี่ใช้ อี หนึ่ง level ห้าสิบนะครับถ้าใครปั้นขึ้น อี สอง เนี่ยถือว่าได้เปรียบเลย ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มแรกนะครับพี่ลงเมอร์ทัลตำแหน่งนี้นะครับหันไปทางซ้ายนะครับเอาแรงลมด้วยนะครับแล้วก็ เคอเรียลงตำแหน่งนี้นะครับหันไปทางซ้ายเอาแรงลมด้วยนะครับคือตัวอะไรที่ไหลมาจากเมอร์ทัลเนี่ยก็จะมาติดบล็อกที่เคอเรียนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับเล่นเหมือนเดิมนะครับปล่อยให้ทหารเดินมาข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ลงสปอตไปนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยรีบลงซาเลียนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีตัวหลุดมาแล้วนะฮะ และจังหวะนี้ต้องลงอีฟีดตามไปนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีตัวจัดการพวกฝั่งซ้ายนะครับอีฟีดลงไปอีฟีดพี่ใช้ skill สองนะครับเลเวลเจ็ดเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ลงสเปกเตอร์ตรงนี้นะครับหันไปทางซ้ายนะครับเพื่อจะเอา buff จากปล่องลมนะครับสเปกเตอร์เนี่ยเอา skill หนึ่งไปนะพี่ว่า skill สองกะยากเวลา skill สองกดใช้แล้วเนี่ยแรงก็จริงนะครับเป็นอมตะก็จริงแต่ว่ามันจะมีจังหวะมึนนะครับซึ่งพลาดได้บ่อยมาก น้องพยายามดูแบ่งส่วนกันนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถือว่าแยกส่วนกันเล่นนะครับ อยากให้น้องเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยโฟกัสหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องลงลุงเฮลไปนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่กะยากมากนะครับ คือมันแล้วแต่ตัวละครเลยนะครับว่าเลเวลเท่าไหร่ skill level เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ดี พี ในจังหวะนี้พอลงไหมนะครับ บางคนลงเร็วได้ก็ลงเร็วได้นะครับ แต่พี่เนี่ยจังหวะนี้คือจังหวะที่สวยที่สุดของพี่นะครับ ก็คือรอให้ตัวดาบแดงมันเดินไปข้างบนนิดหนึ่งนะครับ ตัวดาบแดงเนี่ยมันจะมีออกมาหลายจังหวะนะครับ คือในจังหวะนี้ก็ลงลุงเฮลไปหลังมันเลยนะครับ แล้วก็ตีลงมาข้างล่างนะครับ ลุงเฮลจะสามารถจัดการตัวเขายาวเนี่ยได้สองตัวเลยนะครับ แต่ว่าในจังหวะที่ตัวแรกตายไปเนี่ย ถ้ามีตัวเดินแทรกเข้ามานะครับ แล้วก็ลุงไปฟันโดนตัวอื่นเข้านะครับ ต้องลื้อออกเลยนะฮะ ไม่งั้นจะพลาดนะครับ คือจังหวะนี้คือเล่นยากมาก คือดูเป็นแนวก็ได้ ไม่เล่นตามก็ได้นะครับ ซึ่งเสี่ยงพี่เล่นหลายรอบมากนะ เปลืองค่าสมองสุดๆเลยนะครับ แต่ก็เล่นมาให้น้องดูนะว่ามันเล่นได้นะครับ ถ้าลุงฆ่าตัวแรกเสร็จแล้ว แล้วไปตีตัวที่สอง แล้วตัวที่สองเนี่ย มันมาติดบล็อกลุงนะครับ ก็ถือว่าตามแผนเลย เราจะสามารถจัดการได้สองตัวในเวลาเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยอีกทีนะครับ แล้วก็ตรงแถวสเปกเตอร์เนี่ย ก็เสริม damage เข้าไปนะครับ เสริม heal เข้าไปนะครับ เสริมอีธานตำแหน่งด้านบนหันไปทางขวานะครับ แล้วก็ Executor ซ้ายนะครับ แล้วก็ heal เนี่ยพี่แนะนำให้ลงข้างหน้าปล่องนะครับ พี่ว่าเป็นไซเลนดีกว่า ไซเลนลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในจังหวะคับขันเนี่ยเราก็เอาโดรนเนี่ยโยนไปช่วยซาเลียได้ทางฝั่งนู้นนะครับ คือสูตรนี้เนี่ยจะไม่มีตัวเขายาวมากวนตรงสเปกเตอร์เลยนะครับ คือสเปกเตอร์เนี่ยก็จัดการไอ้พวกที่เดินมาตามปกตินะครับ ส่วนเขายาวเนี่ยสุดท้ายแล้วลุงเฮลจะจัดการให้หมดนะครับ พอลุงเฮลจัดการตัวเขาสองตัวเสร็จแล้วก็ลื้อออกนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งซ้ายเนี่ยตอนนี้อ้วนค้อนจะมาแล้วนะครับ โฟกัสนิดนึงนะครับ อย่าให้อ้วนค้อนมาสองตัวพร้อมกันนะครับ เพราะว่าซาเลียรับไม่ไหวนะครับ ซาเลียรับได้ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งอีฟีดพี่เนี่ยทำได้พอดีเลย จัดการตัวอ้วนอีกตัวได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนจังหวะคับขันเนี่ยก็อย่าลืมใช้โดรนนะครับ กลับมาที่ฝั่งสเปกเตอร์บ้างนะครับ วิธีเล่นสเปกเตอร์เนี่ยก็ ตอนที่มีตัวติดบล็อกอยู่สองตัวนะครับ ก็พยายามกด skill ด้วยนะครับ เพราะว่ามันตีได้แค่สามเป้าหมาย และบางทีตัววิ่งทะลุเดินผ่านมาเนี่ย damage จะไม่โดน ไม่งั้นมันจะวิ่งทะลุไปฟรีๆนะครับ แล้วก็มันจะมี skill ให้เล่นอยู่สองอัน ก็คือ skill ของ Executor กับ skill ของ อีธาน นะครับ ในจังหวะให้เล่นเนี่ยคงมีไม่มาก แต่ว่าก็ใช้ในจังหวะที่คับขันจริงๆนะ ตอนที่ตัววิ่งทะลุมาหลายๆตัวเนี่ยก็กด อีธาน นะครับ แล้วก็ตอนมอนกองก็กด skill ของ Executor นะครับ และเมื่อลุงเฮลนะครับลงได้อีกรอบนะครับ อย่าตีสองตัวนะครับ ตีได้ตัวเดียวนะครับ ตีตัวเดียวแล้วหันไปในทิศทางไหนก็ได้ที่ไม่โดนอีกตัวนะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าตีอีกตัวหนึ่งเสร็จนะครับ ตัวพวกนี้มันจะวิ่งขึ้นด้านบนนะครับ เวลามันตื่นปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นด้านบน ซึ่งมันจะไม่ติดบล็อกลุงนะครับ แนวนอนเนี่ยมันจะไม่ติดบล็อกลุงมันฆ่าได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่เมื่อกี้คือแนวตั้ง ตีตัวข้างบนเสร็จปุ๊บ ตีตัวข้างล่างต่อ แล้วตัวข้างล่างเนี่ยมันก็จะเดินขึ้นข้างบน มันก็จะติดบล็อกลุงพอดีนะครับ เมื่อทุกอย่างสงบลงนะครับ จะสังเกตว่าเหลือตัวเขาตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับ คือถ้าเล่นดีๆเนี่ยสามารถเก็บได้หมดเลยนะ เวลาของลุงจะรีทันนะครับ แต่สูตรนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะครับ เหตุผลที่พี่ตั้งตัวฮิวไว้ที่หน้าปล่องนะครับ ก็ว่าเหตุนี้ ลุงรีไม่ทัน เราจะสามารถเอาตัวละครอื่นไปรอได้ ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ รอจนกว่าลุงจะมาได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็เอาลุงลงไปนะครับ แต่สูตรพี่เนี่ยมันจะพอดีก่อนที่มันจะมาถึงเนี่ย ลุงลงได้พอดีนะครับ แต่พี่วางผิด <laughs> เกือบตายตอนจบ ลุงหันหน้าโต้ลมเลยอะ attack ลด <laughs> ลืมดูด้วยนะว่า attack ลดลงไปเท่าไหร่อะ เอาเป็นว่ายังได้อยู่ แต่ถ้าตรงนี้นะ น้องหันไปตามที่ทางลมเลยครับ เดี๋ยวสุดท้ายมันมาติดบล็อกลุงอยู่ดี เออ อย่างนี้ แต่ว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ลุงไม่รับฮิวนะครับ เหตุผลที่พี่เอาฮิวมาตรงนี้เนี่ย เอาไว้ฮิวตัวอื่น ยื้อเวลานะครับ ถ้าสมมุติว่าลุงเฮลยังรีไม่ทัน แล้ว เคอเรียลงได้ก่อนเนี่ย เอาเคอเรียลงไปนะครับ แล้วก็หรือเคอเรียรีไม่ทัน น้องเมอร์ทัลลงได้ ก็เอาน้องเมอร์ทัลลงไปนะครับ ก็คือไปยื้อเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็พอลุงเสร็จแล้วเนี่ย ก็รื้อพวกนี้ออกเอาลุงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูทิศทางลมด้วยนะครับ พี่ลงผิด แล้วก็ความบันเทิงยังไม่จบนะครับ มันมีจังหวะสุดท้ายอ่ะพี่ลืมดู สปอตตายเฉยเลย เลยต้องเอาอีฟีดไปเผาข้างบน เกือบไหมนะ เกือบไม่ผ่าน และความซวยยังไม่จบนะครับ <laughs> อีธานอยู่ข้างๆ ตัวถือธงเดินทะลุอีธานไปเฉยเลย ดีนะ ยังมีซาเลียอยู่ แต่ข้างบนมันไม่ใช่ทางออกเลยเนาะ สุดท้ายตัวธงตัวนี้มันก็เดินลงมาข้างล่างอยู่ดีนะครับ เล่นอะไรเลยเปิ่นมากเลยเนี่ยใช้สมองไปทางอื่นหมดแล้วไง พอถึงทางนี้ปุ๊บ ตอนนี้เล่นเหมือนคนปัญญาอ่อน สมองไม่มีแล้ว <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆได้นะครับ และใครมีวิธีที่แตกต่างไปจากคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองอ่ะ เออเสนอเสนอแนะกันมาได้นะครับ พี่เห็นคนเล่นป่าซิลเวอร์แอดด้วย เอาป่าซิลเวอร์แอดลงไปฟันอีกสามตัวข้างหลังเนี่ย เล่นได้นะ แต่ว่ายุ่งยากนิดนึง พี่เห็นว่าป่าซิลเวอร์แอดบวกซาเลีย บวกไนติงเกล บวกซูซูรันอะไรเงี้ย คือใช้ตัวใหญ่ๆเยอะเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นหนทางที่บ้ามากนะ <laughs> บ้ามาก แต่ก็น่าจะบันเทิงอยู่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้สู้ๆนะครับ ดูจะเป็นตัวใช้ยากนะวันนี้ อาจจะมีวิธีที่สามนะครับ ถ้าใครยังไม่ไหวอีกนะ เอ่อ ไม่แน่นะ มาวันไหนไม่รู้นะครับ ไปทำในเรื่องต่อดีกว่า ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
新しいぬいぐるみの出来上がりを。
闇を歩く人は道を示すことは構わず、君の指し示す方向も見えない。闇にとどまってはいけない。